ตึงแล้วครับ เจอตี้ตึงแล้วว่ะ ทีมผมมีช้าง เม็ดฟ้าลิตเตอร์โลตันผมกับเมด เม็ดเขียวแล้วก็เอลสุเม็ดม่วง เจอตึงแล้วว่ะทุกคนออกออกดาบฟาร์ม เฮ้ย น่าออกขวานนะเกมนี้ ออกขวานดีกว่า โดนจับเกี่ยวไปนี่คือตาย มาถอดโลมด้วย ดูใครมาเนี่ย เฮ้ยเกือบเลี้ยวเกือบเลี้ยว หัวใจจะเป็นวิน รองเท้า อะไรดี มันมีแบ็กแมนว่ะ ผมน่าจะโดนเบิร์ดตายแน่ๆ เพราะฉะนั้นเราจะเล่นเป็นสายขวานฟอสการ์ดรองเท้าเกาะ เพราะมันมีทั้งฮายาเตะด้วยลูเมียไม่ต้องกลัวนะครับมีช้าง เฮ้ย มีช้างนี่มันก็ดีนะ เอาแล้วทำไมแมปมันถึงสว่างอ่ะเนี่ย โอ้หมอกจริงปะเนี่ย เดี๋ยวค่อยปรับเดี๋ยวค่อยปรับ
Can't wait to see what happens next.
ดิด โอ้แม่งเอ้ย
Run from me. I want a hug.
ไหนวะเอฟเฟกต์หมอก เปิดซะมันจะได้ ชิน มันจะได้ชินลูกตา ขวานขั้นเล็กพอไม่ต้องขึ้นหรอกขั้นใหญ่อะ เอาแค่มาเอาเลือด
Those who came between me and Severa all died.
อันติเล่นเลยไม่มีไฟไม่มีประเด็น
I miss my mom's.
เฮ้ยลิตเตอร์เอาแล้วว่ะลิตเตอร์โลตันไม่มีเม็ดขอโชว์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหกับดักระเบิดแบ็กแมน
Run from me.
เดินเข้ามา เดินเข้ามา แน่สูตรนี้ยังใช้ได้อยู่ สูตรเดิมสูตรเดิม
On my way. Enemies missing.
ลิตเตอร์ถ้าอยากงัดแรงๆออก damage เลยนะ
I want a hug.
No one can stop love.
เอามาเลยเอามาเลย
Enemy has been defeated.
ก็จะตายนะเนี่ย ก็ออกถึกด้วยแหละ
Double kill.
จากเวทมงกุฎ แต่อันนี้จะเป็นสายเดินเกมเร็วเพราะเราไม่ต้องขึ้นของฟาร์มขั้นใหญ่นะ อู้หูกระหน่ำยิงอู้หู ว้าว
I want a hug. Where do you think you're going? I'm coming for you.
สไนมันไปทางไหนวะน่ะ ใบนะรำคาญจังเลยโอ้โหซีซีโอ้โห แม้แต่ช้างก็ไม่สามารถช่วยเราได้ ไม่ทันหรอเพื่อน ดักฮายาเตะได้ปะ ด้วยแบ็กแมว โอ้ มันโดดตีกระแพง
Wrong.
ทีมเรา damage ค่อนข้างล้นด้วยแหละแม่งมีช้าง และช้างกูมันห้าว จะยิน อิงอ่ะ เอาระเบิดมาเลยนะ
Those who came between me and Sephira all died. I'm coming for you.
เล็กโตใจเย็นใจเย็น
Where do you think you're going? I want a hug.
แม่งมีแต่ตัวนั้นอ่ะ
I miss my mom's cooking.
ช้างเล่นใจเย็นๆก่อน
Which one is the real me? Don't run from me.
Pursue the enemy. Retreat.
No one can stop love.
ให้แบบว่าใจเย็นๆกันหน่อยดี
Can't wait to see
ปิ งเนส
what happens next.
We can turn this around.
เอลสุเกิดอะมันยิงตายหมด เอ้า What?
เอ็นเวสเองงัดมันยังไงก็งัดไม่ตาย
Coming for you.
ดีนะทะลุมาตรงนี้ เติมเลนดีกว่ามันวิกเตอร์
An ally has been defeated.
ดูแบ็กแมนมันเอาอีกแหละ
No one can stop love. Where do you think you're going?
เอลสุเราสุดจัด
You're the apple of my eye.
ในมงกุฎคือแรงอะ
Your tower has been destroyed.
I want a hug. I'm coming for you.
ก็จับเก่งเหลือเกิน รอเหล่ไม่เป็นกันใช่ไหมเนี่ย ช้างกูบอกหลวงแบ็กแมนเฮ้ยนิดเดียว
Enemy ultimate.
One for me.
มอทอดแม่งตันพอดี
No one can stop love.
ปีเตอร์ดาบน้ำ
Your tower has been destroyed.
กูบอกแล้วไงว่าตีตึง
Where do you think you're going?
มันสับกูแน่ อือ
We can turn this around.
Coming for you.
ก็รอจริงๆนี่
Which one is the real me?
อ่านายมีคนจะเอาอีกแล้ว รอรอไปเดี๋ยวตบมันเอง
I miss my mom's cooking. No, no, no. No one can stop love.
จับยัง ไงก็จับกูไม่ตายหรอกนะ
Enemy onslaught.
เออ ในที่สุด
You're the Shut down.
ตายสักที
I. I'm coming for you.
An enemy has been defeated.
ช้างกูมันพังอาจแล้ว ช้างกูพังอาจ
Double kill.
สโลว์ช่วยกัน มึงวิ่งเร็วจังวะ
An enemy has been defeated.
เออ บอกแล้วไงให้รอใจเย็นๆ
Where do you think you're going?
Your team has destroyed a tower.
เลทเกมเราเอาคืน
Your team has destroyed a tower.
No one can stop love.
ถอยถอยได้แล้วถอย แม็กแมนมันแรง
Which one is the real me?
ฝากตีด้วย
Don't run from me!
Your team has destroyed a tower.
ไอ้
I'm coming for you.
นายสแมนเดอร์มงกุฎฟอสกา
Where do you think you're going? Kratos has been defeated.
สวยเวทระวังนะมันจับช้างนั่นน่ะ
No one can stop love.
แป๊ก
You have defeated an enemy.
เนี่ยอึดจัดทีล่า เฮ้ย แม็กแมนซ่าจัด
Down.
กูจะซ่าหรือ
I can't wait to see what happens next.
เปล่าไม่รู้
I'm coming for you. I want a hug.
Your tower has been destroyed.
We can turn this around.
ใจเย็นเพื่อน
I miss Keep an eye on Slayer. Mom's cooking.
ไม่มีใครเปิดแบบดาร์กให้ได้เลยอ่ะโอ้เบ คแมน
No one can stop love.
เลือดเบคแมน น่าลอย
Don't run from me.
Exit.
ขอบคุณ
No one can take my kill.
ขอบคุณสำหรับดาร์ก
Dark Slayer has been defeated. I want a hug.
ถูกใจอ่ะลิลี
Your team has destroyed a tower.
For me. Uh-uh.
เออ มาพร้อม พร้อมสุด
Coming for you.
เราอึดเกาะหกร้อย แม็กแมนออกโบเคน
Which one is the real me?
เบิร์ดเราไม่ตายหรอกเลือดเยอะด้วยแตก
An enemy has been defeated.
โอ้โห damage สามพัน
Enemy onslaught.
ช้างหยุดห้าวได้หรือยังเนี่ยเขาไปข้างวงตีน
You're going.
เฮ้ยมันต้องบอกแล้วว่ะ
No one can stop love.
ช้างเล่นใจเย็นๆ
You're the apple of my eye.
มาดิ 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 นี่ไง ถ้าเราออกของแบบเนี้ยเจอคิวเลนเจอ เจอตัวกายภาพที่แก้เราอะยังไงก็ไม่ตายอ่ะด้วงคิวเลนอ้อยอ่ะมันก็ไม่ตายหรอก
Where do you think I'm coming for you?
มันใกล้จะหมดเพื่อนเลยปล่อย
No, no, no. Don't run from me!
เอามังกรช่วยโลก ขึ้นขั้นใหญ่ดีวะ late game ต้นเกมไม่ต้องขึ้นขั้นใหญ่ late game โน่นค่อยขึ้นขั้นใหญ่ขวานฟาร์ม เพราะอะไร เพราะเราจะเอามา
Sephira.
แบบออกของเร็วอ่ะ ออกของฟาร์มขั้นเดียว
No one can stop love.
แล้วก็ขึ้น damage เลยแบบนี้ แล้ว late game ค่อยขึ้น
Which one is
ถ้าคิดว่าเราถึกไม่พอนะ
Ally has been defeated.
I want a hug! Dead wrong. I'm coming for you. Don't run from me!
ขั้นใหญ่เลยแล้วกัน
Those who came between me and Sephira all died.
แม่ง
No one can stop love.
ไอสัตว์ ช้างกู
An enemy has been defeated. Enemy bloodbath.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
Coming for you. Don't run from me! Oh.
จะเอาเหรอ
Keep an eye on Abyssal Dragon.
ดีแน่แม่งโล่เด้งขวนเลยละกัน
No one can stop love.
กาลีถอยออกไปถอยออกไป
Where do you think you're going?
ไม่ตายเว้ย
Onslaught.
อ้าว หมอรอดตาย ได้ไง ผลจากสเวนเดอร์แล้วก็การเผาจากเกาะไฟ มีผลเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเรามีดูดเลือด สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดูนะ เกาะไฟ นี่ยืนนิ่งๆเลือดกระเด้ง เพราะเกาะไฟมันเผาเป็นเวท และสเวนเดอร์ตีธรรมดาก็ตีเป็นเวทก็ ดูดเลือดเวทเวท double double นี่ช่างเป็นอะไรสุด สุดจริงๆ นี่แหละ ชอบ ชอบตรงนี้แหละ
I want a hug.
The Dark Slayer
No one
เกาะเกิดแทนรองเท้าเกาะ รองเท้าเกาะมีเกาะ ร้อยสิบ เกาะเกิดมีเกาะ
Stop love.
ร้อยยี่สิบ แต่รองเท้าเกาะมันมีการกัน damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากการตีธรรมดา แต่เราอ่ะ ต้องการการตายเกิดมา save กูเอาล็อกซี่ไม่ลงแน่ๆ
I can't wait. Coming for you. Don't run from me.
นี่ แม็กแมน แม็กแมน ได้แค่ต้นเกมแหละ แม่งออนสล็อตตั้งแต่ต้นเกม late game นี่คือตายรัวๆก็บอกแล้วไงรอ
One can stop
late late ยังไงเราก็ชนะ
Your team has destroyed a tower.
Don't run from me.
สองร้อยบาท
Your team has destroyed a tower.
ขาย เออ
I want a hug.
มาเด้ กูถึกมาก
Your team has destroyed a tower.
กูถึกมาก
Coming for you.
เหมือนกูเป็น support แม่งคิวตัวเดียวอยู่เลย ปิ้ว
Enemy has been defeated.
เอ อ แตก
Enemy dominating.
ของพี่ฮายาเตะอ่ะ
Enemy double kill. Shut down.
One can stop love. Where do you think you're going?
ระวังนะ นั่นแบ็กแมนนะ
Bloodbath.
ต้องมีใครสักคนเอาฮายาเตะให้เรา
I want a hug. Don't run from me.
แข็งดีกว่า แข็งแหละ
Coming for you. You're the apple of my eye.
I want a hug.
บอกแล้วไง จะหาเกมตึงๆมาให้
For me.
ได้แล้วไง เกมตึงชิบหาย
No one can stop love. Slayer has not respawned. I want a hug.
เอ้าจับโดนเฉย
Those who came between me and Sephera
มึงจับโดนได้ไงวะ
all die.
โอ้มอทอสมึงถึกไปป่ะ ถึกเกินป่ะ
Coming for you.
สร้อยเขียวซะด้วย เนี่ยเนี่ยตีไก่ให้อยู่เนี่ย
Your team has destroyed a tower.
ระวังระวังระวัง ระวัง
Don't run from me.
ขอเลือดหน่อย
Slayer has not respawned. Retreat. No one can stop love.
ทางกูเข้าใส่แล้วว่ะ เอาแทงมันมาก่อน ไม่ได้ว่ะ แม่งล็อกชิลมาพอดีเลย ได้ดาร์กนะเพื่อน เอาให้ได้นะดาร์กอ่ะ เอลสุยิงแรงอยู่
Coming for you.
มาต่อมังกร
Attack! Abyssal Dragon! Which one is the real me?
แตก โอ้โห นี่ขนาดเป็นสายขวามันยังแรงขนาดนี้ พอพอพอไม่เอาตัวแทงอ่ะ มันจะเตะไม่มีเกาะเกิด มันใช้เกาะเกิดหมดแล้ว ตายสองครั้ง
Can stop love.
เกาะเกิดมาแล้ว โอเคมาแล้ว
Where do you think you're going? The Abyssal Dragon Kratos has been defeated! Coming for you.
An enemy has been defeated.
น่านายจับกูอีกแล้ว นี่ไงลำไม่ตาย
No one can stop love.
แข็ง เขียว โอ้ โคตรตึง โอ้โห บอกแล้วมันแม่งตีตึง กูไม่ได้สักคิวโอ้โห ต้องเล่นสายขวานด้วยแหละ เดี๋ยวโดนแบ็กแมนล้วงตายตั้งแต่ต้นเกม ดูดิ นี่แหละความโหดที่แท้จริงนะครับ โอ้ แม่งเจ็ดที่ตึงที่สี่เลยไหมล่ะ ดาวก็ขึ้นขึ้นลงลงเลยแหละ ไม่ขึ้นสักทีสามสิบอ่ะ ช้างห้าวด้วยแหละต้นเกม late game ขอคืนหน่อยละกัน ได้มายี่สิบสองแต้ม ทีมเราแม่งเม็ดอย่างเยอะ ทีมมันไม่มีเม็ด ดูนะ นี่ไงครับทุกคน ดาวก็ขึ้นลงลงอยู่แบบเนี้ย ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงดาว เนี่ย แพ้ชนะ แพ้ชนะ ดาวขึ้นขึ้นลงลงอยู่ ไม่ขึ้นสักทีดาวดวงที่สามสิบขึ้นแล้วก็ลดมายี่สิบเก้าอยู่ได้ เออ ดาวอาถรรพ์ปะนี่